สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Matza KL นกแก้วตู่ love love หัวแตก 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 เพื่อน เพื่อนกินหาง่ายจะตาย เพื่อนกินส้มตำ อร่อยแล้วอ่ะ มาลูก เกาะติดขอบเวทีเลยครับเพื่อน ดูดซะน้ำแห้งเลย ขี้แตกนะ จะบอกให้ ไล่หวัด ไล่หวัด เขือเทศ ดูดซะ กินแอปเปิ้ลแล้วขี้เหลว ดูที่กินส้มตำกับแม่แล้ว